เวลาเตรียมตัวลูกค้าก่อนจะนวดดูนะคะ ครูให้ลูกค้าหลับตา แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่หลับตาค่ะ แล้วครูก็มีรถหลิกนะคะ รถหลิกให้ลูกค้าอีกสิบนาทีนะคะ ช่วงที่ครูรอรถหลิก ครูก็วางวามคิดเส้นไว้บริเวณลัมบ้านะคะสองอัน ลูกค้าประทับใจมาก เพราะไม่มีที่ไหนทำนะคะ ดังนั้นแล้วครูก็วางนะคะ ที่ฟูสนะคะ ครูก็วางวามคิดเส้นไว้สองอันนะคะ ลูกค้าก็ประทับใจเช่นกันค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราอ่ะลูกค้ากำลังจะมาเนี่ย เราต้องให้ลูกค้าเห็นสภาพเตียงที่เราเตรียมไว้ให้กับลูกค้า แล้วก็เวลาที่ลูกค้าเข้าไปในอินฟราเรดต่างๆ เวลาที่ลูกค้าเข้าไปในอินฟราเรดเราก็บอกกิจกรรมว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้ลูกค้าทำตามหมดค่ะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้รายได้ที่ดี อย่าลืมนะคะ การดูแลลูกค้าจะต้องบริการให้ดี แล้วก็ใส่ใจลูกค้า ลูกค้าก็จะประทับใจทำไมต้องให้ลูกค้ารับรู้ การรับรู้ทำให้ลูกค้ารู้จักมูลค่าเพิ่ม การรับรู้ทำให้ลูกค้ารู้จักว่าเราเตรียมอะไรไว้ให้ลูกค้าบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ